เพราะว่าไก่บ้าน
ฮะ พวกไก่บ้านไก่สามตัวนะ
ใช่แม่ไอ
ไก่ความจริงไก่หกตัว
พ่อพ่อพ่อไอ้หลามเอามาให้ใช่ไหมล่ะเออ
พ่อยหลามมาไว้ตอนแรกเขาบอกว่าบอกผมอยู่บอกให้ผมมาทำให้นักมวยกิน
เออเห็นว่าน้องไม่ค่อยสบาย
ครับก็เลยบอกว่าให้แม่แม่คั่วยังเนี่ย
คั่วแล้วก็เด็กก็กินกันไปหลายคนแล้วยังพวกไอ้เด็กก็ต้องโทรมันมากินอีก
เหรอ คั่วไก่บ้านนะครับแต่ตาเด็ดดวงแบ่งไว้สามตัวใช่ไหม
ใช่ใช่แม่ตุ๋นเนื้อด้วย
<laughs> ฟังดีๆนะแม่นะอันนี้ไม่ใช่แบบว่าเรื่องเล่นเลยระหว่างตาเด็ดดวงเนี่ยพูดถึงกับตาสอนใครดีกว่ากันพูดถึงใครดี
โอ้ย เปรียบกับคุณพ่อไม่ได้หรอก
เทียบกับใครไม่ได้แม่
เปรียบกับตาอาจารย์เด็ดดวงไม่ได้หรอกตาสอนนั้น
ตาสอน นะสอนสอนดำคนละเรื่องใช่ไหม
เสี้ยววิ
มันคือว่ามีเสียงระเบิด
ก็ไม่ได้เสี้ยวอย่าง
เซี่ยว
นี้เสียงให้ข่อยแม่
นี้ก็ไม่ได้
เซี่ยววีก็ไม่ได้นะครับสอนดำนี่คือเป็นคู่อะไรแม่เลยครับสมัยก่อนแม่ซื้อเบียร์ให้เขาบ่อยนะแม่ใช่
รถตัวไหนมันคือว่ามีเสียง
ไม่ไม่ช่วงนี้ไม่ได้กินกูแล้ว
ป่ะ ไม่ได้กินกูแล้วเออ
เออไม่ต้องห่วง
ทำไมแม่แต่ก่อนแม่ซื้อให้ทีละสามขวดหกขวดนะ
โอ้ยขนาดนั่งแม่นั่งโต๊ะนั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมล่ะโต๊ะนั้นก็ซื้อมาเป็นสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่เริ่มตั้งค่ายมวย
อ่ายาย อ๋อตั้งแต่เริ่มค่ายมวย
โอ้ยมึงว่าฮึดไหมล่ะคนเก็บไปตั้งไปซ่อนไว้ใต้เวทีให้ใครนั่งเราถาม
และ แกน่ะหลงตัวเองแกบอกว่าแม่น่ะชอบแกเข้าใจไหมเอาเอาจริงๆเออเอาถามจริงแม่ระหว่างอาจารย์เด็ดดวงกับใครหลอกกันเอากับพ่อสอนดำเนี่ย
อืม โอ้ยคือไอ้เรื่องเรื่องนั้นเราเราเราไม่ไม่พูดใช่ไหมล่ะ
คนละสันคนละขึ้น เออไม่ใครใครใครหน้าตาพอใช้ได้กันแม่พูดถึง
โอ้ยอาจารย์เด็ดดวงดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง
เออ
เออ ตาเด็ดดวงแกเป็นคนนิ่งๆเนาะแม่เนาะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะไม่เคยว่าใครด้วย
ใช่ใช่ใช่
สอนดำไม่ได้นะตะโกนด่านักมวยด่าแม่ด้วยเนาะ
โอ้ยด่าโอ้ยทุกอย่าง
ชี้หน้าด่าแม่ทำไมต้องเขาทำไมต้องด่าแม่เยอะขนาดนี้
คนบ้านั้นขาดความอบอุ่น
ขาดความอบอุ่นเออ
เออ
เอาฝากถึงเด้อเจ้าพญสอนดำเออ
ขาดความอบอุ่น
ขาดความอุ่นเย่แม่สวน
คือคือคุยกับใครไม่ได้แล้วทำท่าจะบ้าแล้ว
เดี๋ยว ไม่ได้ จะบ้าแล้ว
ใครไม่คบด้วยเลยทีนี้ขาด